โอ้ my god น่ารักมาก ไม่ได้ต้อนรับจ้า จะไปช่วยไหมคะ พระราชามาคุยกับก่อน แล้วก็ไปคุยกับประชาชนใหม่ๆนะเมื่อสุดนี้เขาบอกว่า
อ๋อ
เอ้ยพระราชา
อย่างนี้
มีคนหายตัวไปนะ ต้องระวังด้วยนะมีคนหายด้วยนะ เอาล่ะพระราชารีบกลับมานะเดี๋ยวแม่นาอีกนะแล้วทีนี้
หรือคิดว่า หรือมันมาตัดฝัดมันเมื่อกี้แม่บอกอ๋อเอ๊ะ แม่เข้ามารีบผมหรือเปล่า
อาหารเช้าคอยกินสบายๆเลยนะ อ่านหนังสือก็ตลกจังเลยนะแหม แหมไปทำทีวีได้สบายๆเลยอ่ะ